สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องเจ้าตัวเครื่องนี้กันครับ เครื่องนี้คือเจ้าตัว iPad Air 6 นะครับ หรือว่า iPad Air M2 นั่นเอง ซึ่งเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นสีนะครับเจ้าตัว Starlight หรือถ้าเป็นคนไทยก็น่าจะเรียกเครื่องนี้นะครับว่าเป็นเจ้าตัวสีเหลืองเนาะนอกจากที่เราจะมาแกะกล่องกันวันนี้ที่อาจจะค่อนข้างจะ late นิดนึงนะโดยก่อนที่เราจะไปแกะกล่องกันนะครับก็เรามาเล่าสเปคกันตัวนี้กันคร่าวๆกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะได้ชิปนะครับเจ้าตัว Apple Silicon M2 นะครับก็ได้สเปคเหมือนพวกแบบตัวเป็นชิป MacBook นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับที่ผมซื้อมาก็อาจจะเป็นความจุเครื่องนะครับอยู่ที่ 256 กิกเนาะนี่นะครับถือว่าเป็น iPad ที่ผมสามารถเอามาใช้งานนะครับได้ยาวๆเพราะว่าตัวเนี้ยก็ซื้อมาให้คุณแม่นะครับแล้วก็คงคิดว่าคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรเร็วๆนี้ แล้วก็ใช้ยาวๆนะครับเหมือนเจ้าตัว iPad Air 5 ที่ผมซื้อมาใช้งานนะครับเครื่องนี้นี่นะครับเครื่องนี้เลยก็จริงๆ ใครอยากส่งอุปกรณ์เสริมมาให้ใช้กับเจ้าตัว iPad Air 6 นะครับก็สามารถส่งมาให้เรานะครับได้ด้วยนั่นเองนะครับฝากกันไว้เนาะสปอน iPad Air 6 เข้าได้นะครับเคสอุปกรณ์เสริมฟิล์มนะครับเข้าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแกะกล่องกันครับ ก็เรามาแกะกล่องนะครับเจ้าตัว iPad Air 6 ตัวนี้กันนะครับ ก็ปกติแล้วนะครับทาง Apple เนาะก็จะใช้นะครับทุกอย่างที่เป็นการฉีกแบบนี้นะครับ นี่ ซึ่งก็ข้อดีนะครับก็คือทำให้เราไม่ต้องมีอุปกรณ์เช่นพวกคัตเตอร์นะครับ ในการแกะนั่นเองนี่ อ๋อแล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็มีให้แกะนะครับ ผมเพิ่งเห็นนะครับ นี่นะครับสามารถแกะได้เลย ฟึบนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาดูของภายในกล่องกันก่อนเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆปกติในสมัยนี้ Apple ก็ไม่ได้ให้ของอะไรมาเยอะหรอกครับสำหรับการที่คุณซื้อ iPad เนาะหลักๆก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ Apple ไม่ได้แถมสติกเกอร์แล้วนะ คู่มือเล็กๆ แบบสอนการใช้งานแบบ setup เบื้องต้นเนาะเพราะที่เหลือนะครับเราสามารถโหลดนะครับได้ผ่านเจ้าตัวอินเทอร์เน็ตนั่นเอง แล้วก็จะมีนะครับหัวชาร์จมาให้ ซึ่งหัวชาร์จตอนนี้มันจะไม่ใช่นะครับเจ้าตัวที่เป็นเจ้าตัวหัวเขาเรียกหัวอะไรหัวเป็นขาแบบขาแบน อันนี้จะเป็นขากลมแล้วตามมาตรฐานใหม่ของมอกซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีสายนะครับ C2C ที่เป็นสายถักความยาวประมาณ 1 เมตรเนาะที่จะให้มาด้วย ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมาละ อันนี้เรามาแกะกล่องนะครับตัวเครื่องกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ iPad Air 6 สี Starlight ซึ่งสีต้องบอกว่ามันอ่อนแบบอ่อนมากๆเลยอะก็ตัวเครื่องนะครับก็จะประมาณนี้ซึ่งก็ค่อนข้างนะครับที่จะมีสีอ่อนพอสมควรผมให้เทียบกับเจ้าตัว iPad Air 5 ของผม อันนี้ iPad Air 5 สี Blue แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น iPad Air สี Starlight ก็ต่างกันประมาณนี้นะครับ ซึ่งมาเดี๋ยวเรามาแกะเครื่องกัน วันนี้ต้องพูดก่อนนะครับ คือผมมาลืม Apple Pencil Pro มาสตูดิโอด้วยก็เลยทำให้เราอาจจะไม่ได้แกะกล่องนะครับ เจ้าตัว Apple Pencil Pro เนาะกับเจ้าตัว iPad เนาะแต่ในรีวิวเต็มนะครับเห็นกันอย่างแน่นอนครับ ซึ่ง setup นะครับเราก็สไลด์นะครับขึ้นแล้วก็ใส่นะครับเจ้าตัวภาษา ซึ่งอันเนี้ยพอเราขึ้นมาตรงนี้ใช่ป่ะมันก็จะขึ้นบน iPad เครื่องเก่าของผมนะครับว่าเฮ้ยคุณจะ move นะครับหรือไม่นั่นเอง ซึ่งจริงๆก็สามารถกด continue ได้นะครับ แล้วก็ ใส่นะครับเจ้าตัว Touch ID มันก็จะ sync ให้เราเลยนะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะมองยากนิดนึงเนาะนี่นะครับก็คือเราอ่ะจะต้องเนี่ยสแกนซึ่งก็จะสแกนยากๆนิดนึงประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็สามารถย้ายนะครับจากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ได้ละ แล้วก็รอ setup นะครับอีกนิดนึงก็คือเป็นการ setup แบบ Apple ID อะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ใส่นะครับเจ้าตัว Password นะครับเครื่องเก่าเข้าไปว่าคืออะไรเนี่ย รอสักครู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้การย้ายเครื่องนะครับหรือการ setup iPad เครื่องใหม่อ่ะมันค่อนข้างจะง่ายแบบง่ายมากๆเลยนะครับมันบอกว่าตอนนี้ take a few minutes to activate ก็รอแป๊บหนึ่งแล้วพูดคุยกันต่อเนาะคือหลักๆเหตุผลนะครับที่ผมซื้อเนาะเจ้าตัว iPad Air 6 ตัวนี้มานะครับก็คือแม่ผมอยากได้ iPad สักเครื่องหนึ่งที่จะใช้งานทั่วๆไปนั่นแหละครับ แล้วก็จะให้ซื้อ Pro มันก็ถ้าให้พูดกลับไปมันก็จะเหมือนคลิปนะครับตัวเก่าก็คือ เราว่า iPad Pro มันตอนนี้มัน for professional จริงๆทำให้ราคานะครับมันค่อนข้างจะอันนี้ transfer นะ โอเค transfer นะครับฟลุปกด agree transfer แล้วก็มันจะให้เลือกนะครับว่าจะ transfer อะไรบ้าง กด continue ไป อันนี้อัปเดตไม่ auto นะครับ turn on location อันนี้มันก็จะถามนะครับ ด้วยความที่ iPad Air 5 ของผมมันใช้ตัวเฟิร์มแวร์ที่เป็นนักพัฒนาเนาะก็จะใช้เหมือนกันไหมอันนี้ผมอาจจะไม่นะครับ Don't continue นะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะถามเนาะว่าให้เรา move ข้อมูลมาเลยไหมนะครับ ซึ่งทุกขั้นตอนที่ผมบอกมานะครับ ผมต้องบอกเลยว่า iPad ทั้ง 2 เครื่องนะครับ มันจะต้องเป็นเวอร์ชันเดียวกันทำให้เครื่องเนี้ยอย่างน้อยต้องเครื่องเก่านะครับ ต้องอัปเกรดนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน แล้วก็เครื่องนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเหมือนกันนั่นเอง ด้วยความเครื่องนี้นะครับ iPad Air ของผมอ่ะมันเป็นเจ้าตัว beta อยู่ตัว iOS iPad OS 18 ซึ่งทำให้เวลาที่ transfer มานะครับ ผมยังไม่อยากใช้เจ้าตัว iPad OS 18 ในเครื่องนี้ก็ผมขออนุญาตนะครับ not transfer anything แล้วก็จะใส่เป็น Apple ID นะครับ ปกติเหมือนคนที่ซื้อเครื่องใหม่เลยนั่นเองครับผมอนุญาตใส่ Apple ID ก่อนนะนี่นะครับ ก็สักครู่แล้วก็เราจะ get verify code นะครับ ผ่านเจ้าตัวเครื่องอื่นๆ นี่นะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ได้เลย กด verify นะครับ อันเนี้ยโค้ดก็จะใส่มา อันเนี้ยมันก็ส่งมาเครื่อง iPad ผม ตอนนี้นะครับมันก็พยายาม sync ข้อมูลทุกอย่างนะครับที่ผ่าน Apple ID ที่มันจะสามารถ sync ข้อมูลได้นะครับ ทั้งเจ้าตัว Wallet เอยนะครับข้อมูล Calendar ต่างๆเอยตอนนี้ก็เป็นการ sync ข้อมูลอยู่ แล้วก็มีการถามว่าเฮ้ยอัปเดต your iPad Automatic ไหมนะครับ ก็กด continue ไปครับรอ Setup สักครู่ และตอนนี้นะครับก็ setup นะครับเจ้าตัว iPad เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ วิธี setup ก็ประมาณนี้แหละหลักๆนะครับ ก็ถ้าใครมี iPad เครื่องแรกก็กด New iPad ได้เลยครับ แล้วก็แต่ถ้าใครมี Apple ID ก็ใส่ Apple ID ไป ใครอยาก transfer ข้อมูลหลักๆนะครับก็คือต้องเป็นเวอร์ชันเดียวกันในการ transfer ข้อมูลนั่นเองครับ อันนี้นะครับมาดูวนรอบตัวนะครับของเจ้าตัว iPad Air 6 เนาะที่ซื้อมากันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลักๆที่มีความอยากจะพูดถึงนะครับก็คือตัวเนี้ยหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นลำโพงสตูดิโอใช่ปะก็คือเป็น4ลำโพงประมาณนี้นะครับเนี่ยก็คือมีทั้งสองฝั่งเลย แต่มันออกนะครับแค่อย่างละจุดเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้ออกเป็น4ลำโพงนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของเจ้าตัว iPad Air ทุกๆรุ่นนะครับ ไม่ได้มีความผิดปกติใด ๆ นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเรามองกันให้ดีนะครับ ผมไม่รู้ในกล้องเห็นไหม ปกติแล้วใช่ไหมครับ เวลาเราใช้ iPad รุ่นเก่าๆอ่ะมันจะเป็นกล้องนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัวแนวตั้ง แต่ตัวนี้นะครับถ้าเราสังเกตดีๆตัวนี้มันจะเป็นกล้องที่เป็นลักษณะเจ้าตัวแนวนอนนั่นเองนะครับแล้วก็รองรับนะครับเจ้าตัว Center Stage นั่นเอง ตรงนี้นะครับก็จะมี Touch ID เนาะมาให้เราใช้งานนะครับแล้วก็มีกล้องนะครับตัวเดียว 12 ล้านพิกเซลนะครับเหมือนเดิมไม่มีเลนส์ Ultra Wide ครับก็ประมาณนี้สำหรับการพรีวิวรอบๆตัวเนาะของเจ้าตัว iPad Air นี่นะครับนี่ iPad Air นะครับประมาณนี้ครับ ใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเจ้าตัว iPad Air 6 ตัวนี้ แล้วก็ใช้กับเจ้าตัว iPad เทียบกับ iPad Air 5 ในประเด็นไหนดีเนาะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เนาะให้ช่อง The Peak ผมด้วย ส่วนวันนี้ First ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ